สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับมื้อนี้มานั่งอยู่ข้างกองวัตถุดิบนะครับ ที่ใส่เป็นตัว ผสมในดินปลูกนะพี่น้องเนาะนั่นก็คือใบก้ามปูหรือใบซ้ำสานะครับ อ่าขวัญใจชาวทุ่งให้ทีมงานไปหามาไว้ให้เนาะนะครับ นะครับเป็นใบก้ามปูนะครับอันนี้ยังบ่ทันหมักเลยพี่น้องเนาะเพราะว่า นะครับเพิ่งได้มานะครับบ่ทันมีเวลาหมักอีกแค่นึงหมักไว้ละสามกล่องเนาะนะครับล่อล่อเป็นล็อตเป็นล็อตไปนะครับล่อเป็นล็อตเป็นล็อตไปนะครับ ใบก้ามปูนะครับเนื่องจากว่าเป็นพืชตระกูลถั่วที่มีไนโตรเจนค่อนข้างสูงนะครับ จึงเป็นที่นิยมนำมาหมักเป็นปุ๋ยเนื่องจากว่าพืชตระกูลถั่วนะครับมีเชื้อไรโซเบียมนะครับดึงไนโตรเจนมาแล้วครับ เฮ็ดให้พืชตระกูลถั่วนั้นสามารถ สะสมไนโตรเจนในโครงสร้าง ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นใบเป็นต้นเป็นกิ่งเป็นก้านนะครับพี่น้อง นะครับเมื่อห้าเอามาหมักนะครับจึงมีธาตุไนโตรเจนออกมาค่อนข้างสูงนะครับ บ่แม่นแต่ใบก้ามปูด้วยพี่น้องนะครับใบพืชตระกูลถั่วทุกชนิดมีไนโตรเจนสูงนะครับใบผักกระถินผักเกษตรที่เฮากินกับป่นกับแจ่วนี่ก็ได้คือกันพี่น้องนะครับนอกจากใบก้ามปูแล้วใบผักกระถินใบปอเทืองปอหยังนะครับบางเทื่อเฮาหว่านปอเทืองไปกำลังงามเนี่ยเฮาตัดมามาหมักเป็นปุ๋ยก็ได้นะครับพี่น้องหมักเป็นปุ๋ยนะครับก็ให้ธาตุอาหารไนโตรเจนสูสีกับใบซ้ำสาเนี่ยครับ หรือใบกระถินเทพาสินะครับพี่น้องก็ได้คือกันนะครับแต่เป็นอย่างจังนิยมใบกระซ้ำสาที่เนื่องจากว่ามันมีลักษณะเล็กนะครับ ใบบ่หนาย่อยง่ายเนาะพี่น้องเนาะเปื่อยเร็วนะครับ เมื่อมักเลยเฮ็ดให้ดินโป่งล้วนซุยนะครับ นอกจากโป่งล้วนซุยแล้วยังมีแร่ธาตุที่จำเป็นก็คือว่าง่ายคือถ้าไปเฮ็ดเป็นไม้กระถางไปเฮ็ดเป็นดินลงกระถางนะครับพี่น้องพืชที่ปลูกในกระถางนั้นจะเริ่มเติบโตได้ดีเขียวงามนะครับพี่น้องเนื่องจากว่าในใบก้ามปูนะครับมีไนโตรเจนนั่นเองนะครับคือก็จะใช้ทุ่งปลูกไปเอาลงกระถางพี่น้อง นะครับ นี่นะครับ เมื่อเอามาปลูกเป็นดินปลูกแล้วเอามา ปลูกต้นไม้ใส่ก็เฮ็ดให้ เขียวหมื่นปีเฮา เขียวสมซื่อเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่กำลังอันนั้นนะพี่น้องเนาะกำลังหมักนะครับใบก้ามปูนะครับ หมักเป็นเป็นล็อตไปนะครับพี่น้องตัวนี้ได้หนึ่งสัปดาห์คือจังบอกไปนั่นแหละนะครับส่วนตัวนี้นะครับคิดว่าน่าจะพร้อมแล้วอาทิตย์หน้าก็คงจะ สามารถห่อนคัดแยก สิ่งเจือปนออกได้แหละหาจังนำไปผสมกับไป เค้กอ้อยเนาะ เค้กอ้อยผสมแกมดำนั่นเองนะพี่น้อง นี่นะครับ นี่ เพื่อทำเป็นดินถุงพร้อมปลูกตัวนี้เขาใส่ไอ้แกบดำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเขาผสมแกบดำมาให้แล้วเนาะพี่น้อง นะครับก็สามารถผสมกับ ดินหมักใบซ้ำสาได้เลยนะครับ ผสมกับดินหมักใบซ้ำสาได้เลยนะครับ กลายเป็นดินถุงที่มีคุณภาพแล้วก็เขาก็จะเสริมประสิทธิภาพเขาด้วยจุลินทรีย์ นะครับเพื่อให้ดินถุงนั้นมี เอ่อ จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับโดยเฉพาะสังเคราะห์แสงนะครับ ให้ซอยกันตึงไนโตรเจนนะครับในใบสำสากันมีไนโตรเจนอยู่แล้วนะครับใส่สังเคราะห์แสงเข้าไปอีกเพิ่มไนโตรเจนเข้าไปอีกเพราะว่าไม้กระถางเขานี่ส่วนใหญ่นะครับที่เอาไปปลูกไม้กระถางนี่เขาจะเน้นความเขียว ความงามเน้นใบนั่นเองนะครับพี่น้องนี่คืออย่างสีนะครับ เมื่อเขาไปปลูกไม้กระถางเลยจะเฮ็ดให้ใบงามใบเขียวเนื่องจากเขาได้รับไนโตรเจนนั่นเองนะครับพี่น้อง นี่เห็นไหม นะครับสาวน้อยปะแป้งนะครับเป็นดินถุง ที่เขาจะใช้ถุงเฮ็ดขึ้นมาแล้วก็ทดลองปลูกเบิ่ง นะครับเมื่อมันงามได้ผลแล้วก็จัง บรรจุถุงให้พี่ให้น้องเขานำไปใส่ลองเบิ่ง โดยมี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นตัวช่วยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้เจ้าปวกเจ้าปวกนี่เขาจะใส่ตอนที่เขาหมักใบซ้ำสานะครับพี่น้องเพื่อให้เขาไปย่อยใบซ้ำสากับขี้ไก่แกบ นะครับให้ย่อยดีส่วนตัวนี้เขาจะผสมลงไปตอนที่เขาเอาดินหมักใบซ้ำสากับ กากอ้อยผสมกันนะครับเขาจะเสริมด้วยตัวนี้นะครับ เพื่อให้เขา เขาไปอยู่ในดินปลูกของเขาเขาไปอยู่ในดินถุงของเขานั่นเองนะครับ จะกลายเป็นดินถุงที่มีคุณภาพนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งได้เตรียมถุงเตรียม อย่างมากแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คงจะได้บรรจุถุงกันไวๆนี่แหละนะครับนี่ ครับเตรียมถุงบรรจุมาแล้วเนาะนะครับ ท่านใดที่ เอาไปใช้ได้ผลนะครับพี่น้องก็มาทำหาอีก เบิดระบ่เพราะว่า นี่ครับพี่น้อง ถุงสั่งมาแล้วไปจ้างใต้ดินเข้า นะครับเดี๋ยวก็จะได้ทำการผสมน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเนาะนะครับเขาแล้วพอดีนะครับอาจจะได้ลงมือเฮ็ดเต็มตัวไป สำหรับดินถุงพร้อมปลูกนะครับพี่น้องดินปลูกต้นไม้ใช้ปลูกต้นไม้ได้เลยเหมาะสำหรับรองก้นหลุม ต้นไม้ทุกชนิดไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับนะครับพี่น้องนะครับซึ่งเพื่อนๆก็ให้การต้อนรับดีนะครับจนพ่อขายผลิตขึ้นมาสามร้อยสี่ร้อยถุงว่าหันครับเซ็ตตับเนาะนะครับอ้าวคือขายดีเถอะบุล่ะ ออกมาเทดินถุงขายอย่างเดียวนี่เป็นยัง นะครับวัตถุดิบกับตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมักแล้วล่ะจะให้ทีมงานเข้าไป หามาอีกนะครับสำหรับใบสำสาหรือใบก้ามปูหรือจามจุลีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเมื่อเอามาเป็นดินถุงมาปลูกแล้วก็ นี่แหละพี่น้องก็จะได้งามจังซี่เลยนี่นะครับ ไปเหลื่อมยุบๆจังซี่ละนะครับสีสันชุดชาตินะครับสีขึ้นนะพี่น้องเนาะ สังเกตเขียวหมื่นปีเขาเนี่ยนะครับ อ่ะนะครับโฆษณาไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยว เรียบร้อยจะได้จังสิบอกพี่บอกน้องจะนึงสำหรับดินถุงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะคลิปนี้มาบอกข่าวไว้ก่อนถ่ายเจ้าหน่อยได้พี่น้องได้สำหรับดินถุงนะครับ <coughs> อ่ะคลิปนี้เท่านี้แหละพี่น้องสวัสดีครับ